สวัสดีค่ะ เรียนภาษาไทยกับ Teacher Choty ค่ะ ภาษาไทยแบบคนไทยใช้ได้จริง วันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับ ของใช้ในห้องครัว ของใช้ในห้องครัว มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันค่ะ กระทะ กระทะ ตะหลิว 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 ตะหลิวอันนี้นะคะทำจาก น่าจะเป็นพวก ไนล่อนนะคะ ตะหลิวอันนี้ทำจาก ไม้ ไม้ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นตะหลิวที่ทำจากโลหะค่ะ ก็คือเป็นสแตนเลสนะคะทำจากโลหะ กระทะ ตะหลิว กระทะ ตะหลิว แบบนี้นะคะเราเรียกว่าหม้อ หม้อ แบบนี้ก็หม้อ หม้อ ที่ไม่เหมือนกันนะคะแบบนี้นะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ ตรงนี้เราจะเรียกว่าด้าม ด้ามจับ แต่ตรงนี้นะคะ เราจะเรียกว่า หู หูจับ ตรงนี้คือหูของหม้อ หู ทัพพี ทัพพี แบบนี้นะคะ ลักษณะคล้ายช้อนใหญ่ๆตรงนี้นะคะเราจะเรียกว่า ทัพพี ทัพพี ใช้ตักอาหารนะคะจากหม้อ ทัพพี แต่สิ่งที่คล้ายๆกันนะคะคืออันนี้ค่ะ อันนี้นะคะ จะมีความโค้งนะคะโค้งตรงนี้เราจะเรียกว่า กระบวย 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 กระบวยก็ใช้ตักอาหารจากหม้อเหมือนกันค่ะ ถัดไปนะคะหม้อแล้วก็จะมีตรงนี้ค่ะ ฝา ฝา เปิดฝา ปิดฝา อันนี้เรียกว่า กระชอน กระชอน กระชอนอันนี้นะคะทำจากโลหะค่ะ และกระชอนอันนี้ทำจากพลาสติกค่ะ กระชอน เราจะเรียกว่า หม้อหุงข้าว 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 ฝา หม้อหุงข้าวนะคะคนไทยจะใช้กับอันนี้ค่ะอันนี้เราจะเรียกว่าทัพพีตักข้าว ทัพพี ตักข้าว มีด มีด ตรงนี้เรียกว่าด้าม ด้าม และตรงนี้เรียกว่าใบมีด ใบมีด เราจะเรียกทั้งหมดนี้นะคะว่า มีด และมีดนะคะจะใช้คู่กับ สิ่งนี้ค่ะ สิ่งนี้คือ เขียง เขียง เขียงใช้คู่กับมีดค่ะ ใช้ หั่นหรือสับ อาหารนะคะอันนี้ค่ะ ใช้คีบอาหารนะคะ อันนี้เราจะเรียกว่าที่คีบอาหารเรียกสั้นๆว่าที่คีบ ที่คีบ ใช้คีบอาหารค่ะคีบ คีบ คีบอาหารค่ะ และสิ่งนี้นะคะเรียกว่าตะกร้อมือ เราใช้ตะกร้อมือในการ ตีไข่นะคะ ผสมแป้งตีแป้งแบบนี้นะคะ เรียกว่าใช้ตีผสมค่ะ ตะกร้อมือ และนี่ก็เป็นคำศัพท์ของใช้นะคะในห้องครัวที่เราใช้ในชีวิตประจำวันในบ้านของ Teacher Choty ค่ะ มีคำศัพท์ไหนที่พวกคุณอยากจะรู้ ส่งคอมเมนต์เข้ามานะคะ แล้ว Teacher Choty จะช่วยตอบคำถามค่ะ วันนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังวิดีโอ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ